สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้จะมาทำเมนูต้มยำปลาบึกค่ะเพื่อนๆค่ะตัวนี้เป็นเครื่องแกงค่ะตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อปลาบึกที่อยู่ลวกไว้แล้วประมาณหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะเวลาเราเอามาต้มยำน้ำซุปจะได้ใสน่าทานค่ะเพื่อนๆค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ปรุงรสตามชอบค่ะเพื่อนๆค่ะ สุกได้ที่แล้วเราก็ตามด้วยใบกะเพราค่ะเพื่อนๆเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปจ้า เพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงค่ะเพื่อนๆค่ะ ความเปรี้ยวตามชอบเนาะ หอมมะนาวสุดๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนตัวอยู่ชอบกินมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้มยำปลาบึกค่ะ แต่ว่าจะหาทานยากนิดนึงเนาะเพื่อนๆเนาะ เนื้อปลาเขาจะอร่อยมากค่ะ ไปค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นไงบ้างคะ สีสันน่าทานไหมคะเพื่อนๆคะแต่บอกเลยนะคะว่ารสชาติอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ